บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ลุงป้า ปู่ย่าตายาย อีกทั้งน้าอา พี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบาย เราเป็นพี่น้องกัน สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูดานะคะ จะมา เล่านิทานนะคะ เรื่องลูกหมูสองสามตัวสามตัวค่ะ ลูกหมูสามตัวนะคะ ต่อเนื่องจากหน่วยการเรียนรู้บ้านแสนสุขนะคะ เรามาฟังกันเลยนะคะ เด็กๆ อยากฟังไหมคะตบมือให้ครูดาด้วยค่ะ เริ่มนะคะ มีครอบครัวหมูอยู่ครอบครัวหนึ่งนะคะ ก็มีลูกหมูด้วยกัน มีลูกด้วยกัน3ตัวนะคะ ต่อมานะคะ แม่หมูก็เห็นว่า ลูกๆทั้ง3ตัวนี้นะคะ ได้เติบโตแล้ว สมควรที่จะออกไปรับผิดชอบตัวเองได้แล้ว ไปช่วยเหลือตัวเองเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วนะคะ แม่หมูจึงให้ลูกทั้ง3ตัวนะคะ ออกไปสร้างบ้านของตัวเองใหม่ ลูกหมูตัวที่1นะคะ สร้างบ้านด้วยหญ้าแห้งและฟาง เสร็จเร็วมากเลยนะคะ ตัวที่2นะคะ ตัวที่2สร้างบ้านด้วยไม้ ใช้เวลานานกว่าสร้างบ้านด้วยฟางนิดนึง แต่เสร็จเร็วอีกเช่นเดียวกันนะคะ ลูกหมูตัวที่3สร้างบ้านด้วยอิฐหินและปูนนะคะ ใช้เวลานานนะคะในการสร้าง แต่บ้านของลูกหมูตัวที่3ที่ใช้อิฐหินและปูนสร้างนะคะ มั่นคงแข็งแรงมากกว่าของพี่ๆนะคะ ต่อมานะคะ อยู่ต่อมาไม่นานก็ได้มีหมาป่าตัวหนึ่งเดินผ่านบ้านลูกหมูทั้ง3ตัวนะคะ ก็เห็นลูกหมูตัวอ้วนๆก็อยากจะกินนะคะ จึงเข้าไปบ้านลูกหมูตัวที่1ที่ทำด้วยหญ้าและฟางก่อนนะคะ บ้านของลูกหมูตัวที่1ทำด้วยหญ้าและฟาง เมื่อหมาป่าไปถึง มันก็ออกแรงเป่า ออกแรงลมเป่าไปที่บ้านหญ้าและฟางของลูกหมูตัวที่1บ้านของลูกหมูตัวที่1พังทลายเลยค่ะ ลูกหมูตัวที่1ก็วิ่งไปหาน้องบ้านหลังที่2นะคะ ซึ่งสร้างด้วยไม้นะคะ ซึ่งสร้างด้วยเศษไม้ นะคะ เมื่อไปถึงก็เข้าไปหลบอยู่นะคะ ในบ้านไม้หลังนี้ หมาป่ามาถึงก็ใช้แรงเป่า เป่าครั้งแรก ไม่พังค่ะ เป่าครั้งที่2บ้านเริ่มเอนค่ะ เป่าครั้งที่3บ้านพังทลายลงไปเลยค่ะ ลูกหมูทั้ง2ตัว ตัวที่1และตัวที่2รีบวิ่งไปที่บ้านของน้องตัวที่3ซึ่งสร้างด้วยอิฐหินและปูนนะคะ เมื่อไปถึงก็เข้าไปหลบกันในบ้านหลังนี้นะคะ หมาป่าก็มาใช้แรงลมเป่า เป่าเท่าไรบ้านก็ไม่พังค่ะ จนกระทั่งหมาป่าใช้กลอุบายที่จะปีนลงทางปล่องไฟนะคะ ปีนลงทางปล่องไฟนี่บันไดมาจะปีนลงทางปล่องไฟนะคะ หมูตัวที่3นะคะ ซึ่งมีสติปัญญาดีกว่าพี่ๆ ก็คิดอุบายนะคะ จะลงทางปล่องไฟใช่ไหม หมูตัวที่3ก็เลยก่อไฟนะคะ ก่อไฟที่เตาไฟในบ้านนะคะ และตั้งน้ำร้อนไว้ให้เดือดเลย เมื่อหมาป่าลงไปทางปล่องไฟ ลงไปตกกระทะน้ำร้อนที่ลูกหมูตัวที่3นะคะ ตั้งเอาไว้ หมาป่าก็เลยสิ้นใจตายและไม่สามารถทำร้ายลูกหมูทั้ง3ตัวได้นะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราต้องสร้างบ้านเราให้เข้มแข็งและแข็งแรงนะคะ สร้างบ้านให้แข็งแรงนะคะ เมื่อโดนลมพายุหรือมีลมมาบ้านเราก็จะไม่พังนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องมีความรักและความสามัคคีกันนะคะ ถ้าน้องไม่ช่วยพี่ๆนะคะ พี่ๆอาจจะโดนหมาป่ากัดตายไปแล้วก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ความรักและความสามัคคีนะคะ ปรารถนาดีต่อกันเป็นสิ่งที่ดีช่วยเหลือกันเมื่อยามมีภัยนะคะ ค่ะนิทานของคุณครูนะคะ เรื่องลูกหมู3ตัวก็ได้จบลงแล้ว สนุกไหมคะเด็กๆ นี่บ้านเห็นไหม ถ้าเกิดเราสร้างบ้านไม่แข็งแรงนะคะ โดนลมก็จะพังนะคะ อันนี้บ้านแข็งแรงมากเลยนะคะ สำหรับคลิป นิทานวันนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกับคุณครูดาอาทิตย์หน้านะคะ คลิปใหม่นะคะ การเรียนรู้เรื่องใหม่ๆในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีนะคะเด็กๆ